กลอนสุภาพ8คำประจำบ่อน
อ่านสามตอนทุกวรรคประจักษ์แถลง
ตอนต้นสามตอนสองต้องแสดง
ตอนสามแจ้งสามคำครบจำนวน
กำหนดบทระยะกะสัมผัส
ให้ฟาดฟัดขัดความตามกระสวน
วางจังหวะกะทำนองต้องกระบวน
จึงจะชวนฟังเสนาะเพราะจับใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
กลุ่ม
เรา
รัก
ภาษาไทย
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาอธิบายการอ่านกลอน8หรือว่ากลอนสุภาพนะครับ โครงสร้างของกลอน8หรือกลอนสุภาพ ก็จะมี ทั้งหมด8พยางค์2 1บทก็จะมีทั้งหมด4วรรค การอ่านแบบ8พยางค์ก็จะมี3คำ2คำแล้วก็3คำนะครับ ส่วนการอ่านแบบ9พยางค์ก็จะเป็น3คำ3คำและ3พยางค์แบบนี้ แล้วก็เป็นการสัมผัสครับ
การสัมผัสคำ ของในกรแปด จะสัมผัสได้ จากสระนะคะ สระที่สัมผัสกันอย่างเช่นคำกับจำจะมีที่สระเหมือนกันจะสัมผัสกันและทำให้กรนั้นมีความเพราะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ขึ้น ส่วนการสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ ก็จะเป็น ตัวสุดท้ายของบทของวรรคแรกจะสัมผัสกับ ตัวที่สามของวรรคที่สองหรือ ตัวที่สี่ของวรรคที่สองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ คำสุดท้ายของวรรคที่สอง จะสัมผัสกับ วรรคที่สาม ตัวสุดท้ายเช่นกันค่ะ
และส่วนการสัมผัสระหว่างบทนะครับ ก็เช่นกันครับตัวสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสตัวสุดท้ายของบทที่2วรรคที่2นะครับ คือตรงนี้ นะครับ คือคำว่านวลกับสวนคือสัมผัสในแบบ สระครับ ก็การอ่านก็จะเป็นการอ่านแบบ3 2 3แบบนี้นะครับ3 2 3 3 2 3แล้วก็จะมีบางวรรคที่จะอ่านแบบว่า3คำ3พยางค์อย่างนี้นะครับ ก็จะอ่านเป็นกรสุภาพ8คำประจำบ่อน อ่าน3ตอนทุกวรรคประจักษ์แถลง ตอนต้น3ตอน2ต้องแสดง ตอน3แจ้ง3คำครบจำนวน กำหนดบทระยะกะสัมผัส ให้ฟาดฟัดขัดความตามกระสวน วางจังหวะกะทำนองต้องกระบวน จึงจะชวนฟังเสนาะเพราะจับใจครับนี่ก็เป็นการอ่านกลอน8หรือว่ากลอนสุภาพของกลุ่มเรา